A few moments.
เมื่ออดีตอยู่รอบๆ ตอนนี้นะคะเราก็เจอกับผู้ชายคนหนึ่งค่ะ ซึ่งเขาตัวดำหรือว่าเป็นเงานะคะ ก็จะมาช่วยเขาค่ะ
Wow.
แล้วไงต่อ เขาก็ยืนขึ้น แล้วก็ มีประตู แล้วให้เราเปิดแล้วก็เข้าไป เกมนี้แนวไขปริศนาหรือเปล่า ก็อยู่ในห้องเก็บของปะไม่แน่ใจ เขาก็หาให้ โอ้นี่ไงกุญแจ แล้วก็